เอาไว้ที่คุณผู้คุณเอาใส่ยก ถึงจงหัวใจ ว้าว อยากให้ใครใกล้คุณอยากให้คุณใกล้ ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าบนหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบลองแทนไปเถิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร จะปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมดิฉันบอกแล้วว่าช่วงนี้ต้องมาสวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือลูกๆของฉัน นี่เด็กฝึกงานเก่าที่นี่นะลูกไม้อะ
เป็นไงล่ะคะ เติบโตเป็นสาวสวยงาม
สวยเหมือนแม่ <laughs> สวยได้แม่
ก่อนอื่นเลยดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรที่มาที่ไปของโครงการกับกิจกรรมนี้เป็นอะไรยังไงกันบ้างคะ
อ่ะรับไมค์ไป
ค่ะต้องขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าปกติเนี่ยโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เป็นถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา
ค่ะ
ชาวมอนเรศวรแล้วก็ชาวพิษณุโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ได้รับเกียรติได้รับ
อืม ค่ะ
อือหือ
เป็นโครงการที่เป็นการชิงถ้วยพระราชทานค่ะ
ค่ะ
จากองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าใช่แล้วค่ะ
ถูกต้องแล้วน้องๆนะคะ ที่เขาเนี่ยจะเข้าร่วมประกวดคือเขาตื่นเต้นทุก
ค่ะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่า
ปีเขา
อืม
ปีเนี้ย
ซ้อมกันแบบสุดๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะเราจัดมาถึงเป็นเป็นปีที่ สิบสามแล้วใช่ค่ะแล้วแต่ละปีที่จัดมาเนี่ยบอกเลยว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆค่ะ
สิบสาม ใช่
น้องๆส่งมาออดิชั่นแต่ละปีคือนับว่าเกือบห้าสิบหกสิบโรงเรียนนะคะทั่วประเทศ
โอ้
ใช่ค่ะเยอะมากจริงๆ
แต่ข้อจำกัดในการเข้ารอบที่จะมาแข่งขันกัน เราสามารถที่จะมีข้อจำกัดเข้ามาได้กี่ทีมยังไงบ้างคะ
แต่ละปีเราก็จะมีแตกต่างกันไปแต่ในปีนี้ด้วยความที่ปีที่ผ่านมาได้รับได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ
อือหือ
ปีนี้เราเลยเพิ่มให้เป็นแปดโรงเรียนด้วยกัน
อืม
แปดโรงเรียน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วกิจกรรมในปีนี้บอกได้ไหมว่า
มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะว่าไม่เคยผิดหวังเลยสักปีจริง
ค่ะ
อ่าสำหรับปีนี้นะคะบอกเลยว่าชมฟรีเหมือน
ๆ
ชมฟรีเหมือนเดิม
เดิม
อืม
ครับผม
ชมฟรีเหมือนเดิมนะคะแล้วที่สำคัญนะคะปีนี้เรากำหนดให้น้องๆที่มาเข้าเนี่ยค่ะมีเพลงช้าหนึ่งเพลงเ
อ่ะ
ค่ะ
พลงเร็วหนึ่งเพลงแต่เพลงช้าเพลงเร็วนี่แหละค่ะมันคือสิ่งที่เราทุกคนต้องตั้งตารอว่าน้องๆแต่ละโรงเรียนเนี่ยเอาอะไรมาโชว์
อ่า
เขาไม่ได้ร้องอย่างเดียว
อ่า
เขามีโชว์เขามีเป็นการละครการแสดงเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ใช
ใช่ค่ะเพราะปีนี้กรรมการมีใครบ้างคะน้อง
่
อ่า
บูม
เชิญค่ะบูม
กรรมการในปีนี้มีใครกันบ้างคะ
กรรมการในปีนี้นะคะจะบอกว่าแทบจะเป็นที่สุดของประเทศไทยเลยค่ะค่ะ
อ่าใช
ว้าว
วิเศษพิเศษมากเลย
่
มีใครบ้างลูก
อันดับแรกนะคะเป็นอาจารย์เหน่งค่ะเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีค่ะแล้วก็อาจารย์คนที่สองนะคะคืออาจารย์เบิร์ตหรือหลายๆคนอาจจะเคยเห็นในรายการชิงช้าสวรรค์ค่ะอาจารย์เบิร์ตชิงช้าสวรรค์ค่ะแล้วก็คนที่สามนะคะเป็นคุณครูแคทคัทริยามารสี
ค่ะ อ่
ใช
ของเราค่ะ
่และตัวแม่
าอีกหนึ่งราชิน
ใช
มาเลยี
แคทริยา
่
ค่ะ
มาราศี
ค่ะ
ใช
มาดิฉันช่อบลูกคอเขาเนาะเสียงเขาเนาะลมหายใจยัง
ค่ะ
ที่สุด
เพราะอ่ะ
ถือว่าถือว่าเป็นราชินีเพลงหวานเลยของ
ใช่ค่ะหนูบอกว่า
ค่ะ
ประเทศไทยของเราเราได้รับ
ใช
อืม
เกียรตินั้นเขามาเป็น
่
อืม
กรรมการให้เราค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้แหละค่ะมันเลยทำให้ให้เหมือนว่ากรรมการเรามันคือสุดยอดจริงๆเลยทำให้เป็นแรงกดดันไปอยู่ที่น้องๆทั้งแปด
อืม
อ่าใช
โรงเรียนใช่ค่ะพี่อ้อม่ มันทำให้รู้สึกว่าปีนี้มันต้องเข้มข้นขึ้นมากๆมันต้องแบบจัดหนักจัดเต็ม
อืม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อย่างนี้เลย
อย่าง
ใช่
ใหญ่ขึ้นเรื่อย
นี้เลย
เดี๋ยวถามน้องอ้ายบ้างนะคะ ว่าปีนี้มอของเราซุ่มซ้อมยังไง เล่าให้ฟังหน่อยถึงความใหญ่ใหญ่ๆที่เราได้เตรียมเอาไว้
อืม ปีนี้นะครับก็วงของเรานะครับอ่าวงดนตรีลูกทุ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับหรือว่า เอ็น ยู Band นะครับก็
ๆค่ะ
จะมีโชว์พิเศษพิเศษนะครับให้น้องๆเนี่ยได้รับชมแน่นอนนะครับแต่ว่าจะเป็นโชว์แบบไหนอลังการขนาดไหนนะ
อืม
ต้องไปดูเองนะ
ครับก็ต้องไปดูเองนะฮะแล้วก็
พี่อ้ายอย่าพูดหมดค่ะอย่าพูดหมด
อุ๊ยอย่า มีไลฟ์สดนะครับผมก็
<laughs> มีเบรกกันด้วย
อืม
สามารถมาชมได้ที่ไลฟ์สดของเพจ Facebook วงดนตรีลูกทุ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรได้นะครับ
ค่ะ
กิจกรรมวันไหนคะ
มามันเกิดขึ้นวันไหนเวลาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงยังไง
ไม่นานเลยค่ะพรุ่งนี้แล้ว
พรุ่ง
พรุ่ง
ค่ะ
นี้
นี้ยี่สิบ
พรุ่งนี้แล้วครับผม
พรุ่งนี้
เก้า
ไม่
ค่ะที่โดม
ไฟไหม้ม
แบบไฟ
ที่โด
าก
ไหม้ค่ะ
มอาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะประตูเปิด
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงนะคะสามารถรีบเข้ามาจับจองที่นั่งกันได้เลยขอ
อืม
อืม
บอกก่อนว่าเต็มทุกปีและที่ไม่เคยพอค่ะ
อ่า
ใน โดมจริงๆเนี่ยสามารถรองรับคนได้ประมาณกี่คน
ประมาณ
สามพัน
สามพันกว่าคนค่ะแต่ก็ไม่เคยพออยู่ดีค่ะ
แต่เกินทุกปี อ๋อ
ก็คือโดมแน่น
เพราะว่า
ใช
ใช่ค่ะ
อืม
่
แต่ละคนก็ชวนลูกเด็กเล็กแดงญาติสนิทมิตรสหายมากันคือเรียกได้ว่าแน่นทุกปีและจะบอกว่าปีนี้พิเศษเป็นปีแรกค่ะคือมีตลาดให้ด้วยค่ะ
อ่
ดิฉันชอบ
ใช่ค่ะ
า
ตลาดอะไร
อ่าของกินตลาด
ตลาด
ใช่
ของกินใช่
ขายของของกิน
ค่ะ
ค่ะ
ทั่วไปเลยครับผม
โอ้
จะมีการจัดตั้งตลาดค่ะสามาสามารถมาเลือกซื้อของได้เลยที่ตลาดค่ะแล้วก็ซื้อเสร็จปุ๊บกินเสร็จปุ๊บมาดูต่อได้เลย
อ่า
ก็
จะ
อิ่มด้วย
คือเป็นอีกหนึ่งความบันเทิง
อิ่มเลยค่ะที่สุดค่ะปีนี้
ก็คือกินเที่ยวแล้วก็ชมการ
ทันเลยครับผม
ใช่ค่ะ
แสดงไปด้วย คือแค่แฟนคลับแล้วก็กองเชียร์ของน้องๆทั้ง แปด โรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เข้าไปเนี่ยก็บอกเขามาโรงเรียนและหมู่บ้านอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
ยังไงก็เต็ม
จริง
เรามีการสำรองที่นั่งไหมหรือว่าไปได้ที่หน้างานอย่างเดียว
หน้างานนะครับเราก็จะมีพื้นที่ข้างล่างแล้วก็พื้นที่บนสแตนนะครับสำรองไว้ให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อีกครั้งนะครับพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ โดมนะครับหรือว่า อาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับผมก็หรือว่าทางไลฟ์สดก็ได้นะครับชมฟรีทางเพจดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรครับผม
ค่ะ อ่า
ค่ะ ทั้งแปด
อ่า
โรงเรียนเนี่ยจำชื่อโรงเรียนได้ไหมคะว่ามีโรงเรียนอะไรบ้าง แฟนคลับของเขาจะได้ไปชมกันไงเธอ
จำ
คร่าวๆก็ได้
คร่าวๆคร่าว
จำได้คร่าวๆนะคะ
คร่าวๆอ่ามีอะไรบ้าง
โรงเรียนแรกนะคะ โรงเรียนสะหลวงพิทยาคมจังหวัด
สะพิจิตร
ๆค่ะ
พิจิตร
ที่นี่ก็เด็ดนะ
มาไกลปีแล้วเขาก็มาปีนี้เขาก็มา
อืม
อ่า
ค่ะ โรงเรียนที่สองนะคะ โรงเรียนวัดไร่ขิงค่ะ
อ่
นครปฐมเหรอ
จังหวัดนครปฐมใช่
า
มาไกลบ้านเกิดคุณพ่อดิฉัน
แล้วค่ะ ใช
ทั่วทั้งประเทศค่ะ
่ และโรงเรียนที่สามนะคะ โรงเรียนเขาสวนกวางค่ะ ใช
อืม
ราชบุรี่ป่ะเขาสวนกวาง
ขอนแก่นไหมคะ
เอาขอนแก่นอุ้ยฉัน
ขอนแก่นใช่ค่ะ
อืม
ไปราชบุรีได้ยังไงก่อน
<laughs>
และโรงเรียนที่สี่นะคะ โรงเรียนอุทัยธรรมานุวัฒน์ค่ะ
อ่า
อ่าอุทัยแน่นอน
จากอ่าจังหวัดอ่างทอง
อ่างทองแต่อุทัย
ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ และโรงเรียนต่อไปนะคะ โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูลค่ะ
อีสาน
ใช่ค่ะ แล้วเราราชนครราชสีมา อ่
อ่า
อ่า โคร
า
โคราช
าช
ใช่
โคราช
แล้วโรงเรียนต่อไปนะคะ โรงเรียนด่านขุนทดค่ะ
โอ้ด่าน
ก็โคราชเหมือน
ใช
ขุนทด
กัน
่
อืม
แล้วก็โรงเรียน
อืม
บ้านแพงวิทยาคมค่ะ
โอ้โหคือ
อ่า
แค่บอกชื่อ
มาจาก
ใช่และ
โรงเรียน
ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
และสุดท้ายโรงเรียนทีปังกรค่ะ
อ๋อ
โอ้โห ครบเลย
บอกเลยว่าแต่ละโรงเรียนปีนี้ถ้าเกิดอ่าใครที่เป็นสายลูกทุ่งอยู่แล้วพอได้ยินชื่อไปคืออ๋อเลยเพราะคือตัวพ่อตัวแม่แห่งวงการลูกทุ่ง
ค่ะ
ใช่
นะตอนนี้ค่ะ
อืม
เวลามีประกวดดังๆระดับประเทศโรงเรียนเหล่านี้เข้ารอบตลอด
ใช่ ใช่ค่ะและเขา
ถูกต้องค่ะ
อืม
คือหนึ่งในนั้นที่จะมาจัดเอ่อที่ที่จะมาประกวดที่เวทีของเราค่ะ
โอ้โหต้องไป
ถูกต้องค่ะอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เชิญชวนสำหรับคนที่สนใจนะคะ แล้วก็ชอบในเสียงเพลง แล้วก็การประกวดลูกทุ่งแบบนี้ พรุ่งนี้พบกัน ไม่อยากให้พลาดเชิญชวนหน่อยค่ะ
เชิญค่ะ
อีกครั้งนะครับพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่อาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับหรือว่าโดมนะครับผมก็มีตลาดมีโชว์มีทุกอย่างเลยครับให้ทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมมาดีๆนะครับพรุ่งนี้นะครับดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรครั้งที่ สิบสาม ครับขอบคุณคร
ค่ะน้องับูมด้วยลูก
บ
ค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากว่าวงดนตรีลูกทุ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรและพวกเราสตาฟดาวรุ่งลูกทุ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่
ขอบคุณและสวัสดีครั
โอ้โหยิ่งใหญ่
โอ
ะ
บ
้ยเขาซ้อมมาคุณ
มากยิ่งใหญ่มาก เขาเขาเรียบร้อยแล้วเขาลาไปเรียบร้อยแต่ขอย้อนกลับไปนิดนึง
ค่ะ
อ่าได้
ถ้าเกิดว่าปีนี้โรงเรียนที่ไม่ได้เข้ารอบมาแปดทีมเขาจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรเพื่อที่จะเตรียมตัวมาในปีหน้า
อืม
เราส่วนใหญ่แล้วเราจะเปิดในช่วงไหนที่จะให้น้องๆเนี่ยมาแสดงความสามารถกันและเป็นน้องๆระดับชั้นอะไรขึ้นไปบ้าง
อ่าต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละปีเนี่ยเวทีดาวรุ่งของเราเนี่ยมันจะจัดแตกต่างกันไป
อ่า
ค่ะ
ระดับอุดมศึกษาบ้างระดับมัธยมศึกษาบ้าง
อ๋อ ค่ะ
ฝากน้องๆนะคะที่มีใจรักนะคะ ฝากติดตามที่เพจดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรเลย เราจะโพสต์ แจ้งข่าวลงในเพจนี้ตลอดเวลา
ค่ะ
และขอแซมอีกนิดนึงค่ะขอแนบอีกนิดนึงสำหรับน้องๆมัธยมนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ที่ผ่านเวทีดาวรุ่งทุ่งนเรศวรนี้นะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะเข้าโครงการลูกพระคเนศนะคะ ในโครงการพิเศษของมหาวิทยาลัยนเรศวรได้เลยค่ะ
อืม
โอ้โห
แค่เป็นน้องที่ผ่านเวทีนี้นะคะ สามารถนำพอร์ตยื่นทางมหาลัยเราเปิดอกรับเลย
เป็นใบเบิกทางเลยเป็นโคว
พิจารณาเป็น
ใช่ค่ะ
ต้า
พิเศษอ่า
ใช่ค่ะ ใช้เป็นโครงการอ่าโครงการความสามารถพิเศษนะคะ ผู้ที่มีความ
ค่ะ
เฉพาะเฉพาะที่หนึ่งหรือเปล่าคะพี่ลูกไม้
สามารถ แค่ได้เข้ามาใช่ค่ะ
ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
อ
เข้ารวมก็ถือืว่าเป็นโควต้าในการที่จะเข้าชมรมได้เลย
ม ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ลูกไม้พอจะจำได้บ้างไหมทีมงานสตาฟของเราหรือว่าน้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันของเรานะคะณปัจจุบันที่เขามีชื่อเสียงระดับประเทศอ่ะมีบ้างไหมสตาฟเก่า
อืม
โอ้
เราก็ได้
ผลผลิตของดาวรุ่งลูกทุ่ง
ผลผลิตนะคะอย่าง
อ๋อ
นเรศวร
หลายๆคนอาจจะรู้จักอุ้มอนัญญาไม
อ่
น
ทองคำค่ะอ่
าคุณอุ้มไม้ทอง
ใช
า
คำ
าน
่
ใช่ค่ะแล้วก็คุณพลอยเดอะวอย
อ่
The
ใช
ซ์ค่ะใช
Voice อันนี้
า
่
ดังม
ใช่
ค่ะ
ใช
าก
่
มีแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
นี่ก็คือผลผลิตจากของเราหรือว่าจะเป็นน้องๆที่เพิ่งผ่านเวทีเราไป
อืม
แล้วก็ไปโด่งดังในรายการช้าสวรรค์นั่นก็คือน้องๆน้องอุ้ม
ค่ะ
น้องอุ้มจากโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากปีที่แล้วไป
อ่า โอ้เห็น
เรียก
ใช่
ไหมล่ะ
ได้ว่าต่อยอดต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่นี่เพราะอย่าง
ค่ะ
อืม
นั้นอย่าพลาดปีนี้ต้องไปใครนะคะที่รักในการเดินสายนะคะด้านลูกทุ่งแบบนี้ห้ามพลาดดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวร
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะ
ถือว่าเป็น
เชิญชวนมาจับจองที่นั่งได้เลยนะคะ ประตูเปิดตั้งแต่ สิบ โมงเป็นต้นไปค่ะห้ามพลาด
อ่า
ต้องไปต้องมาเท่านั้นพรุ่งนี้เจอกัน
อ่ะเดี๋ยว ค่ะขอรายอี
ขอลา signature อีก
อ่ะ
กรอบ
สักรอบ
ขอ
หนึ่งแบบ
สิ
ลาอีกหนึ่งรอบ
พวกเรานะคะ
อีกรอบนะคะ
สวยๆ
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรและสตาฟงานดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดี
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แหม เนียนไหมดิฉันเนียนไหมคุณผู้ชมคะและนี่คือทั้งหมดของรายการห้องนั่งเล่านะคะ อย่าลืมไปติดตามน้องๆในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ